ครับพอดแคสต์ Supersub Thailand นะเดี๋ยววันนี้นะเราไปพูดคุยกับพี่ต้นนะวุฒิ เอี่ยมแสงผู้จัดการทีมของบ้านค่ายยูไนเต็ดนะภายหลังจากที่มีข่าวด่วนของวันนี้เนี่ยเลยนะที่ Thaileague 3ประกาศตัดจบซีซั่นหลังการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่สะเด็ดน้ำดีนะมันยังมีในส่วนของข้อสรุป ข้อตกลงว่าในแต่ละโซนทีมในโซนแชมเปี้ยนลีก ทีมในโซนตกชั้นอันดับจะมาวัดกันยังไง ในตอนนี้ฮะเราพูดคุยกับพี่ต้นกัน ยังไงบ้างครับ
ครับ
กับบทสรุปที่มันออกมาแบบฉับพลันมากๆว่าตัดจบซีซั่นแล้วไม่มีเตะกันอีกแล้วในฤดูกาลปกติยังไงบ้างกับประเด็นนี้พี่
ก็สวัสดีครับ supersub Thailand แล้วก็ฟังทุกคนด้วยก็คือว่าเราก็ต้องมาดูว่าทีมในแต่ละโซนเนี่ยทีมไหนที่เขามีลุ้นมีอันดับเพราะมันมีผลได้ผลเสียหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แชมเปี้ยนลีก
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า เลกแรกเนี่ย มันแข่งกันจบหมดทุกทีมแล้วเจอกันหมดแต่เลขสองเนี่ยมันยังไม่จบเราควรจะไปตัดเลขแรกดีไหมหรือว่าเลขสอง
อืม
ในความคิดของผมน่าจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่ทราบที่ว่าเอาอันดับที่มัน
ครับ
มีความเป็นไปได้ที่จะต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มาเจอกัน
เพย์ออฟกันไปเลย
มาเพย์ออฟกันไปเลยหรืออันดับที่โซนตกชั้นก็มาเพย์ออฟกันไปเลยที่เขาจะต้องทีมไหนจะต้องตกชั้นทีมไหนไม่ตกชั้นเนี่ย
อ่า
จะต้องมาแสดงความสามารถกันสักหน่อยว่ามันจริงไหมที่ว่า ทีมไหนที่มันดีกว่ากันน่ะหาทีมที่ดีที่สุดอ่ะ
ครับ ในส่วนของ solution ที่พี่ต้นมองก็คือประมาณนี้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบ้านค่ายยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่ได้รับผลกระทบถ้าหากว่ามันตัดจบกลางทางแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับผมก็เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วไง ว่าหลังจากอีก6แมตช์ถ้าเกิดเรามีความเป็นไปได้ที่ว่าเราต้องไปเจอกับใครทีมไหนอีกเราต้องอะไรใช่ไหมฮะเราเจอทีมแข็งมาหมดแล้วแล้วที่เหลือเราทีมที่เราจะไปว่าเขาอ่อนก็ไม่ได้จะเป็นทีมที่มีโอกาสที่เขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วมันก็จะมีความง่ายมากกว่าถูกไหมฮะซึ่งทีมอันดับ1อันดับ2ก็ต้องยังเจอกันอีก
อืม ครับ ครับ
เขายังไม่ได้เจอกัน ถูกไหมฮะเขาต้องไปตัดแต้มกันอีก
อ่า
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ผลการแข่งขันในอันนั้น แบบนั้นซึ่งถ้าเกิดเลขแรกเนี่ยมันเจอกันหมดแล้ว อันหนึ่งมันเจอกันทุกทีมมันเป็นมีความเป็นธรรมที่ว่า รู้ผลคะแนนเนี่ยมัน ก็มีความเป็นธรรมถูกไหมฮะ
ครับผม ถ้าบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ ในมุมของพี่ต้นเองก็มองว่าทางออกสุดท้ายที่จะทำให้มันได้ข้อสรุปที่มันชัดเจนที่สุด เกี่ยวกับบทสรุปของการทีมที่จะไปแชมเปี้ยนลีกเอ่ยหรือทีมที่จะจบอันดับสุดท้ายที่จะมีผลต่อการตัดเงินสนับสนุนเอ่ย ก็ต้องมาเพย์ออฟกัน
ใช่
เท่านั้นเลยใช่ไหมไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วใช่ไหมพี่
ก็หนึ่งดูเลขแรก
อืม
เพราะมันเตะพบกันหมดถูกไหมฮะ
ครับ
ข้อเลขสองมันยังเตะพบกันไม่หมด ข้อสองก็ลองดูว่ามันจะเพย์ออฟกันได้ไหมหาสนามมาเพย์ออฟกัน ก่อนจะไปเตะแชมเปี้ยนลีก
ครับ เท่านั้นเอง
หรือจะจับฉลากล่ะ มันเป็นไปได้ไหมล่ะ
<laughs> มันก็ดูไม่แฟร์อีกเนาะ
ใช่
อืม
มันก็ไม่มีอะไรแฟร์หรอก
อ่า
ฉะนั้น ก็ต้องหาวิธีทางออกที่ดีที่สุดอ่ะ
ครับ
ให้มันยุติธรรมที่สุด
อ่ะแล้วในส่วนของพี่ต้นเองเห็นด้วยไหมฮะกับการที่ฝ่ายจัด
ถูกไหมฮะ
ให้บทสรุปมาแล้วว่าฤดูกาลนี้ไม่ต้องเตะต่อแล้วในฤดูกาลปกติตรงนี้เห็นด้วยไหมกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่
ก็สถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว มันก็ลำบากที่จะไปแข่งกันอีกอ่ะมันไม่มีทีมไหนที่จะแข่งกันได้
ครับ
ในบางโซน ฉะนั้นมันก็ต้องยอมรับตามสภาพครับ
อืม
ว่าจะต้องเป็นแบบนี้
แต่บทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะชัดเจนขึ้นเนาะพี่ต้นในส่วนของว่า
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คงประชุมกันอีกทีนึง
หลังประชุมเสร็จสิ้นเราคงจะเห็นภาพที่มันชัดขึ้นว่าจะจัดการยังไงกับ
ว่าจะต้องเอายังไง
ในหลายๆโซนที่สถานการณ์อันดับ2อันดับ3ยังดูเป็นไปได้ แข่งก็อาจจะยังไม่เท่ากันด้วยตรงนี้ว่า
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ฝ่ายจัดจะหาจุดลงตัวให้ทุกทีม เห็นพ้องต้องกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปในยุค Football ที่มันเกิดโรคระบาดอย่างนี้จริงๆยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นวุฒิ
ครับผม
เอี่ยมแสงผู้จัดการทีมของบ้านค่ายยูไนเต็ดที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม